มีเลย Na ส่วนใหญ่สัมผัสมันก็เป็นกลางนะ
ทักทายกล้องไงครับ
นี่มันแตกตัวในน้ำไง แตกตัวในน้ำได้ประจุบวกกับประจุลบนะเวลาแตกตัวในน้ำตัวนี้จะ กรณีหนึ่งนะ
อย่ามาซูมกล้อง
เสร็จหรือยัง
เด็กเรียนมึงร้านคลิป
ไปนะ เอาเรามาดูนี้ครูเฉลยหรือยัง เอามา หาครูเลย จะได้นี้เฉลยห้องหนึ่งไปแล้ว
หวัดดีกล้องเนี้ย
ไอ้ห้อง แล้วห้อง เขาบอกว่าจากทฤษฎีกฎเบส
ตอบยังไงวะ
ของอาร์เรเนียสอาร์เรเนียสคือสารที่
ผมฟังกู
ถ้าเป็นกรดหรือถ้าเป็นเบสวิธีสังเกตคือ หนึ่งประจุลบกับมีอะไรครับ OH ลบสักกี่เปอร์เซ็นต์
อู้
นะครับเรามีเดานะ
ไปบังกล่องยังกูตั้งใจเรียน
จากนั้นเราไปเช็คครับตัวไหน ไม่ใช่ตัวไหนมันจะเป็นเบสทุกตัว
แม่ง
ตัวไหนมันจะเป็นเบสทุกตัวเรามาดูครับ เห็นบวกมาไหมนี่
วัด
เห็นบวกไหม
ดี
โอ้มึงก็อย่ากูวัดดีละ
บวกเราเอาไหม ไม่เอาเขาบอกว่าตัวไหนเป็นเบสทุกตัวใช่ไหม นี่บวกไม่เอาบวกไม่เอาบวกตัวนี้ Na ตัวนี้เราเขียนไปแล้ว เราเขียนไปแล้วว่าเป็นกลางใช่ไหม เขียนเอานะเฉลยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกลางใช่ไหมครับ อ๋อดูที่เราบอก อันนี้บวกกับแล้ว เห็นไหมครับมันมีประจุบวกใช่ไหมดังนั้นตัวนี้เป็นอะไร เป็นกรดนะครับเดี๋ยวเรา ทีนี้บวกตัวนี้เป็นกลางนะเป็นกลางนะครับ ส่วนตัวนี้แน่นอนมันเป็นเบสแน่นอนเพราะมันมี OH ใช่ไหมแล้วมีประจุลบแน่นอนเป็นเบสตัวนี้ NH3 แอมโมเนียครับเป็นเบสอีกเบสอ่อนนะ เอาเลย เบสมีทั้งเบสแก่และเบสอ่อนนะครับ กรดเหมือนกันกรดก็มีทั้งแก่และอ่อน แล้วเลยสองนะ เอาไปดูดิ อันนั้นมันกรดตัวนั้นมันไม่เกี่ยวกับเบสนั่นน่ะจำมั่วตัวอยู่ เอาไปดูดีตัวเลย แสดงว่า ตัวนี้ ไม่ได้เป็นเบสทุกตัวเนาะมันมี Na ที่เป็นกลางอยู่นะครับ ต่อมาคอควายแน่นอนเป็นเบสนะตัวนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจบบ๊ายบายครับ
เนื่องจากมีประจุลบใช่ไหมครับ ตัวนี้มีประจุลบ
สวัสดีน้องสวัสดีสวัสดีครับ ชมจุ๊บ เออ